สวัสดีค่ะ คลิปนี้ไปเร็วๆนะคะ อยู่กับช่องniewnine2และเกม The Sims 4 กับ Event Blast from the Past ใน week ที่ 2 ซึ่งถ้าการเดินทางข้ามเวลามีจริง อีเวนต์นี้เราก็จะได้พบกับความลับนั้นอย่างแน่นอน เราต้อง read the history of time travel at library เขาบอกว่าให้ไปห้องสมุดหรือไปที่ bookshelf แล้วก็เลือก category read history of time travel travel to museum select study history and any work of art โอเค อันนี้ต้องไป museum เพราะว่าเรามีตู้หนังสือไง นี่ read history เริ่มเลย เนี่ย ได้มา2อันแล้ว เออ สักที แล้วก็ experience the past by playing the sim archive มีเหรอ อ๋อ นี่ไง volume 2เออ นี่เล่นซิม2 เรียบร้อย แล้วก็เหลืออันเดียวแล้วให้ไป museum เดี๋ยวแม่จะพาไปเดินเล่นที่ museum นะลูก วิลโลคริสเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนจะมี museum นี่ไง museum Select study on any work of art or sculpture ก็น่าจะเป็นพวก นี่ไง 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 ใช่ปะ แต่มันมีแค่คำว่าวิวอะดิ ถ้ามันมีแค่คำว่าวิวอะ โอ้ ไม่แน่ใจว่า มันไม่มีให้ study เลยอะ เอ้า ดูไปเรื่อยๆก็ได้ งง คือเหมือนจะได้เบาะแสเพิ่มเติมจากสิ่งนี้ปะ Ask an elder about the chart หาซิมแก่ค่ะทุกคน ซิมวัยชรานะคะ อันนี้น่าจะแบบว่า เป็นการหาคนที่อยู่มานาน เพื่อสืบหาข้อเท็จจริง อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า แต่แถวนี้ไม่มีคนเลยอะ แต่มีอีกวิธีหนึ่งนะ ก็คือเราไปหาป้าเขาเอง มีคนนึงอะที่นึกถึงอะ ไปคนเดียวเลย ให้ซาชาแบบกินข้าวอยู่บ้านไป แมปที่ว่าก็คือ เฮนฟอร์ดค่ะทุกคน ตรงที่มันเป็นที่ขายของอะ เนี่ย จะมีป้าแก่อยู่คนนึง ป้าแก่จะอยู่ร้านดอกไม้นะคะ นี่ป้าแก่เห็นปะ <laughs> ป้าแก่ก็คือคุณป้า อากาธานะคะ คุณป้าที่แบบว่าขึ้นชื่อลือชาในด้านของ การเกรี้ยวกราด เรามา friendly introduction กับคุณป้าซะหน่อย เพราะว่าเราต้องการจะใช้คุณป้าในการทำ quest Ask an Elder about the chart โอกาสไม่ได้มาถึงมือเรา อ้าว คือป้าปิดร้านใส่หน้าหนูเลยงง
This
คุณป้าเขาเป็นมือตบนะคะ มือตบประจำ The Sims นี่คิดว่าใน quest เนี้ย ถ้าคนส่วนใหญ่หา Elder กันไม่ทันจริงๆ ก็คุณป้าเนี่ยแหละ มาแล้วเว้ย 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 เยนี่ยังไงนี่ ask about chart มา ก็ไม่รู้สิ เรียบร้อย research chart of time อันนี้กลับไปบ้านได้นะ กดไปที่คอมนะคะ แล้วก็น่าจะไปตรง research select web อ๋อ web and then research and then research อ๋อ นี่ โอ้โห
ก็เป็นไปได้อยู่นะ
e chart of time research อันนี้ก็เรียบร้อยละ บ้าแก ใครจะไปกด research ที่ตู้เย็นไอ้เหี้ยถ้ามีฮาเลยนะ
Ugh. Huh. Wexenos.
เดี๋ยวเอามา research ตรงนี้ นี่ไง server chart of the time
Conveni. Nifla.
แต่หาที่ส้วมได้เนี่ยนะ เดี๋ยวจะเชื่อ เจอไหมจ๊ะ ไม่น่าเจอว่ะ เฮ้ย เจอ นี่ไงเจอแล้ว2อัน อันสุดท้ายละ ที่ตู้เย็นอีกรอบดีเผื่อเจอ มันมีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะ นี่
Nina.
ว้าย เจอแล้ว Show image โอเค เดี๋ยวเราจะเรียก image อุ๊ย อ๋อ ไม่ใช่ น่าจะโทรชวน image มาได้ละ image มาละ Show chart of time สวัสดีค่ะ ของที่คุณให้ฉันได้ไปหา ฉันไปหาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ การค้นพบชิ้นส่วนของกาลเวลาได้เปิดเผยว่าอดีตได้ทิ้งอะไรไว้ให้กับเราในอนาคต Quest complete ไปอีกอันหนึ่งแล้วเมื่อเราได้ค้นพบความลับเกี่ยวกับชิ้นส่วนของการเดินทางข้ามเวลา อิมิทจึงได้ท้าทายให้ลอร่ากลายเป็นนักเดินทางข้ามเวลา Continue Quest เรื่องง่ายๆแค่นี้ ฉันสามารถทำได้สบายๆแล้วค่ะคุณอิมิท
Ah, Badish.
การเป็นผู้เดินทางข้ามเวลาไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้อีกแล้ว <laughs> เราจะมาอ่านหนังสือก่อนเลยอันดับแรก เพราะว่าน่าจะง่ายสุด นี่ แต่ที่ยากก็คือ repair something while handed อะดิ ของมันไม่มีอะไรจะพังอะ แล้วจะ repair อะไรวะ
Pula Shaka.
เออ เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะได้ข้อมูลมาประมาณนี้ ขอไม่ลงรายละเอียดเยอะ Collect to Platinum <laughs> เหมือนจะยากเลยอะเดี๋ยวนะ รู้สึกว่าต้องอ่านแหละ Could be built ก็คือบอกว่า time travel component เนี่ย มัน could be built with a piece of iron yum a piece of platinum a common electric component ก็คือเราต้องหาไอ้3อย่างเนี่ย ตอนแรกกูว่ากูจะไม่อ่าน สุดท้ายกูต้องอ่านอยู่ดี เราต้องไปหาของ3อย่างเนี่ย เพื่อมาประกอบเป็น e time traveling เนี่ย เฮ้ย ก็คือให้ไปขุดเหมือนเดิม โดยใช้ Ultra Speed จากตัวควบคุมเวลา สถานนี่ไงเขามีสถานที่มาให้ Desert Bloom Park in Oasis Spring เราต้องไปเมืองทะเลทรายก่อนเพื่อที่จะหา Platinum แต่คิดว่าน่าจะหาไม่ยาก เวลามี quest อะไรแบบเนี้ย เกมมักจะให้เราหาได้ง่ายกว่าปกติ นี่ Oasis Spring แล้วก็ไปที่อะไรวะ ชื่อแปลกๆ เมื่อกี้จำไม่ได้ Desert Bloom อ่ะ ส่วนใหญ่เขาจะให้เราไปในที่สาธารณะนี่แหละ นี่หรอ ไม่เห็นจะมีเลย พี่ไม่เคยมาหาของแถวนี้เลยนะเว้ย เพราะฉะนั้นพี่จะไม่รู้เลยว่า มันจะไปโผล่ตรงไหน เฮ้ย นี่ไง เด็กๆ เราจะเจอแพลตินัมเลยไหม เฮ้ย ตรงนั้นมีอีกอันนึง มันเหมือนมีฟอสซิลอยู่ตรงนี้ด้วยอะ เออ อุ้ยได้แพลตินัมเลย นี่ไงล่ะ เออ เรียบร้อย Collect Iron Yum เหรอ Iron Yum Again Desert Bloom Park in Oasis Spring เหมือนกันที่เดียวกันพี่ว่าเนี่ยใช่แน่นอน น่าจะใช่ โอเค เออ เรียบร้อย แล้วก็ Obtain Electric Upgrade Part คือเราสามารถซื้อได้จากคอมพิวเตอร์ ตอนนี้มีเงินในครัวเรือน 1,700 แล้ว เอ๊ะ ต้องจ่ายค่าไอ้ที่บ้านด้วยปะวะ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนบิลมา 387 อ่ะใช่ นี่ไง upgrade part อันนี้ปะ 120 กูทำงานมาเมื่อกี้ เล่นเกมแบบ ทำงานมาเมื่อกี้100กว่าบาทอะแล้วก็ต้องมาซื้ออันเนี้ย 120 หมดแล้วอะ อ่ะ แต่ซื้ออันเดียวน่าจะพอไหม Logic Skill Level 1 เรามาห้องสมุดก็ได้ถ้าเราไม่มีเงินซื้อหนังสือนะทุกคน แต่อันนี้เราต้องเป็นประมาณ อยู่ประมาณเลเวล2หรือมากกว่าเลเวล2นะ skill logic ตอนนี้เรา นะเรียบร้อยเลเวล2แล้ว กีตาร์แฮร์รี่เนต แฮร์รี่เนต อ่ะ แฮร์รี่เนต เออ มีอะไรจะพังไหมคะ มีอะไรอยากพังไหมคะ ไม่งั้นเราต้องซื้อแบบ ทำไมเหมือนใช้0 บาทอีกแล้ว เออ ไม่งั้นเราต้องซื้อของถูกหน่อยไหมวะ จะได้พังง่ายๆหน่อย อ่ะ ลองดู ถ้าเราแบบใช้บ่อยๆอ่ะ มันจะพังไหม อ่ะเดี๋ยวลองไปใช้ส้วมซ้ำๆอีกรอบดิ เผื่อได้ เผื่อดี เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน อ้า ทุกคนมันพังแล้ว ทุกคนเราจะทำ quest สำเร็จแล้วมันพังสักที เราทำ quest อันนี้นานมากอ่ะ ขอให้มันใช่ทีเถอะ เออ สรุปว่าถ้าอยากทำให้อะไรสักอย่างพังอะ ให้เราซื้อของที่มีราคาถูกมา เราก็ใช้มันบ่อยๆ ก็น่าจะเป็นวิธี <chuckles> การที่จะทำให้มันพัง เพื่อให้เราทำ quest ได้ โอ้ ว้าย quest เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ในที่สุด เราก็ได้เก็บองค์ประกอบตามทฤษฎีของคุณนิโคไลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็น่าจะพร้อมแล้วสำหรับการนำมาประกอบร่าง สำหรับ quest สัปดาห์นี้เนี่ยก็เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเนี่ยจะเป็นการทำจริงหรือการปฏิบัติจริงแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเคลมของรางวัลก่อนนะคะ quest 2 สัปดาห์นี้เราเคลียร์ละ เรียบร้อย Handiness World 1 นาฬิกา Missing Sim Milk Carton 500 เอ๊ะ อันนี้เหมือนเราได้แล้วปะวะ หรือว่าได้มาอีก 500 เฮ้ย เหมือนจะได้มาอีก 500 แล้วก็ได้ ไออันเนี้ย ไอสร้อยคอ ก็โต๊ะจัดเลี้ยง หนังสือ Logic Level 1 Missing Sim Milk Carton แล้วก็ชุดหนังสือ Programming Handiness เอ๊ะ อ๋อ วนละ วนละ โอเค อ่ะ แล้วเราก็ได้ทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็คือ Total Look นะคะ ของ Laura Watson นี่ สิ่งของ อุ้ย มันกดอะไรไม่ได้เลยนะคะ คือแค่เอามาวางไว้ตรงเนี้ย เก๋ๆ โคตรเท่เลยว่ะ น้อง เราเป็นคนเท่นะ เดินเก่งจิบหาย งง แต่เราดูของรางวัลในสัปดาห์หน้าดิ ที่อยากได้ที่สุดคืออะไรรู้ปะ นี่ เค้ก Surprise Birthday Cake Activity and Skill อลังการมากคุณนะ จากการที่เราได้เดินทางมาพบคุณอิมิตนักท่องกาลเวลา สู่การที่เราจะต้องมาเป็นนักท่องกาลเวลาซะเอง ยังไงก็ฝากติดตามกันใหม่ได้ในคลิปหน้า Quest Week ที่ 3 สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ